พี่ใหญ่ ท่านคิดอะไรอยู่เหรอ
ท่านแม่ท่านพ่อมา ดื่มน้ำสักแก้ว ถึงใบชานี้จะไม่ค่อยดี แต่น้ำเนี่ยดีมากเลย ข้าตั้งใจเอาน้ำกลับมาจากภูเขา
อ๋อลองดื่มสิ
เฮ้ย นักปราชญ์ไร้ประโยชน์จริงๆ เย่เอ๋อโตโต ข้าไร้ความสามารถ ไม่มีทั้งใบปริญญาไม่รู้ทั้งวิธีค้าขายหลายปีมานี้ไม่ได้ทำอะไรนอกจากสอนหนังสือ เจ้ากับโตโตต้องเป็นทุกข์เพราะข้า โดยเฉพาะโตโต ลูกสาวคนอื่นๆได้พึ่งพาพ่อตัวเองแต่ครอบครัวเราตรงกันข้ามเลย ข้าต้องพึ่งพาเจ้า ข้าละอายจริงๆ
ท่านพ่อเราเป็นครอบครัวใครจะพึ่งพาใครก็เหมือนกันยิ่งกว่านั้นไม่ใช่ว่ามีคำพูดที่ว่าลูกชายไม่ทอดทิ้งแม่เหมือนหมาไม่ทิ้งเจ้าของไม่มีเหตุผลที่ลูกจะไม่ชอบพ่อ
แต่ข้ากลับรู้สึกเป็นหนี้เจ้า ตอนที่เจ้ายังเด็กข้าก็ไม่ได้อยู่ดูแลเจ้า พอเจ้าโตข้าก็หาลูกเขยดีๆให้ไม่ได้ ทำให้เจ้ายังโสดถึงตอนนี้ ข้าไม่ใช่พ่อที่ดี
ท่านพ่อ บ้านน่ะไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราแต่ว่าอยู่ที่ครอบครัวจะอยู่ด้วยกันยังมีความสุขหรือไม่นะ เหมือนเราในตอนนี้ครอบครัวเราได้อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าบ้านเราจะผุพัง แต่เราก็มีความสุขนะ
ฟังนะตอนนี้เรากลับมาบ้านเก่าของเราแล้ว เอ๊ะท่านพี่ท่านจำได้ไหมตอนนั้นท่านพาข้าไปทะเลสาบหลังจากนั้นเราก็มีโตโต
เออ
ฮะ
เจ้าพูดเรื่องอะไรต่อหน้าลูกแบบนี้
เออก็มันจริงนี่วันนั้นท่านพาข้าไปทะเลสาบ
เอ๊ะ
และเรา
เอาเถอะเอาเถอะหยุดพูดได้แล้ว
เอ๊ะท่านพ่อทำอะไรอ่ะห้ามไปนะ
เฮ้ย เออเออ เอา
นั่งลงก่อนนั่งลง ท่านนั่งลงก่อนคุยกับท่านแม่สิส่วนข้าจะไปลากกระต่ายกลับมาให้นะ
เฮ้ย
เออดีดี รีบไปรีบมานะ
เจ้า เจ้าค่ะ
อ่ะอ่ะนี่อ่ะท่านอ่ะดื่มซะ
เอ๊ะฝ่าบาทฝ่าบาทเลยเข้าฟังจากใต้สื่อส่งจดหมายมาฮะ ทางนี้
อืม
ตามเข้ามา
ขันทีฉีท่านบอกว่ามีคนอยากพบข้าหมายถึงเจ้าเด็กนี่อย่างนั้นเหรอ
บางอาจท่านควรถวายบังคมฝ่าบาท คุกเข่าร้อง
กระหม่อมลิ้นห้าวรองผู้บัญชาการถวายบังคมฝ่าบาทขอทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปีกระหม่อมไม่ทราบว่าฝ่าบาทเสด็จได้โปรดยกโทษที่ทำให้พระองค์ไม่พอพระทัย
ข้าไม่โทษเจ้าหรอก ลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัยฝ่าบาท
หลินหาวบอกข้าที เจ้าสนิทกับหวังเซี่ยจุน มากแค่ไหนกัน
ตอนนั้นกระหม่อมเป็นเพียงทหารหากไม่ได้แต่ท้าวหวังคงไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ได้ แต่ท้าวหวังเป็นเหมือนพ่อคนที่สองของกระหม่อม
ใต้เท้าหวังเป็นข้าราชการที่ดีภักดีและรักประชาชน น่าเสียดาย เขาถูกคนทรยศฆ่า นี่เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่
พะยะค่ะ เมื่อคิดถึงการตายอันแสนสลดของตระกูลหวังก็อดอาลัยไม่ได้ กระหม่อมหวังจะปลิดชีพฆาตกรเพื่อล้างแค้นให้ตระกูลหวัง
ดีมาก ในเมื่อเจ้าต้องการแก้แค้นให้ใต้เท้าหวัง ข้าจะให้โอกาสเจ้า
ขอทรงโปรดรับสั่งกระหม่อมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจับฆาตกรปลอบประโลมวิญญาณใต้เท้าหวังให้ได้
ดี แต่เจ้า ต้องทำบางอย่างให้ข้า
ฝ่าบาทโปรดรับสั่งเถอะ
ข้าได้รับจดหมายลับ ได้รู้ว่ามีคนขโมยลูกธนูแสนดอกออกไปจากคลังแสง ดูเหมือนว่าของจะถึงหางโจวแล้ว
ลูกธนูอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก อาวุธเป็นของผิดกฎหมาย การขโมยลูกธนูหนึ่งแสนดอกนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ใช้หีบมากมายเพื่อจัดเก็บเป็นเป้าหมายใหญ่นอกจากนี้ถ้าหากพวกเขาไม่มีใบเดินทางก็จะขนออกจากเมืองหลวงไม่ได้
ข้าถึงรู้สึกแปลกๆ ลูกธนูหนึ่งแสนดอก ผ่านกองทหารไปได้ยังไง หลบเลี่ยงการตรวจสอบไปถึงหางโจวได้ยังไง
เป็นไปได้ไหมว่าพวกเขาซ่อนกับสินค้าอื่น
ข้าก็คิดเช่นนั้น ข้าจึงสั่งให้เจ้าไปตรวจค้นโรงเตี๊ยมทุกแห่ง ตรวจสอบขบวนรถพ่อค้าที่เข้าสู่หางโจว โดยเฉพาะพวกที่ขนส่งสินค้าจำนวนมาก เจ้าต้องตรวจสอบเข้มงวด
พะยะค่ะฝ่าบาท
เอ๊ะ
อืม <laughs> เท่าแก่ซูกลับมาแล้ว ข้ากำลังรอท่านอยู่
เย่โค ข้ามีข่าวดีมาบอก ลูกธนูหนึ่งแสนดอกตอนนี้มาถึงแล้ว
ข้าจะส่งคนไปรับ
ของอยู่ที่โรงเตี๊ยมเซินปอฉีเป็นผู้ดูแลของอยู่ นำคนของเจ้า ไปเอาลูกธนูหนึ่งแสนดอกกลับมา พร้อมข้าวแสนตันที่ข้านำมา และเงินแท่งสิบคันขนไปซ่อนเอาไว้ ที่เกาะอสรพิษ นอกจากนั้นข้ายังมีทองอีกสามสิบแท่ง เมื่อเห็นของแล้ว ส่งมอบทองนั่นให้กับเซินปอฉีซะ
อ่ะ จะให้เขาทำไม ในเมื่อข้าได้ลูกธนูข้าจะฆ่าเซินป๋อฉีทันที